ผู้คุ้มครอง วันหนึ่งเพื่อนรักใคร่มาจากต่างจังหวัด ได้มาเยี่ยมเยียนสนทนาถามถึงทุกสุขฐานะเพื่อนเก่าแก่ นานๆจะได้มีโอกาสพบกันสักครั้ง เรามีเรื่องสนทนากันมาก เพราะเราไม่ได้พบกันนาน เมื่อได้เวลาจวนเที่ยง เราจึงได้ชวนกันไปรับประทานอาหารในร้านแห่งหนึ่ง เมื่อสั่งอาหารแล้วเราก็มีเวลาสนทนากันในเรื่องต่างๆไม่รู้จักจบสิ้น ตอนหนึ่งเพื่อนได้บอกว่าญาติของผมคนหนึ่งได้ประสบเหตุการณ์มหัศจรรย์เป็นเรื่องแปลกพิลึกจริงๆยากที่จะเชื่อว่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว ญาติของผมคนนี้เป็นลูกของอา จะนับก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผม แต่เป็นคนดีมากมีศีลมีสัตย์ เรื่องนี้ถ้าเป็นคนอื่นเล่ากันมาหลายทอด ผมก็ยังสงสัยไม่แน่ใจว่าตัวผมเองจะเชื่อหรือไม่ เพราะเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้บางครั้งก็ต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่ได้ จะเชื่อมากนักก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจึงเดินสายกลาง เลือกเชื่อเป็นเรื่องๆไป ก่อนเชื่อก็ต้องพิจารณาดูผู้ประสบการณ์นั้นว่าเป็นคนชนิดใด มีความประพฤติอย่างไรมีประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ในเรื่องหรือไม่ น้ำหนักของเรื่องเชื่อถือได้ไหม เพราะเรื่องเหล่านี้พิสดารจะเอาหลักเอาเหตุผลไม่ค่อยได้ ถ้าเราได้ประสบกับตัวเองเห็นกับตาได้ยินกับหูเราก็เชื่อ แต่ถ้าเราไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาอาจจะไม่เชื่อเช่นเดียวกับเราไม่เชื่อเขา เพราะเป็นสมัยความเจริญทางวิทยาศาสตร์สามารถที่จะส่งดาวเทียมขึ้นโคจรรอบพิภพ และกำลังจะส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปสู่ดวงจันทร์และดาวพระเคราะห์อื่นๆแล้วก็น้อยคนนักที่จะหันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องไม่มีเหตุผล เขามองข้ามไปหมด เพราะเห็นเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้เหลวไหลไม่สนใจเพราะเป็นสมัยมีเหตุมีผล ข้าพเจ้าถามว่าเรื่องเหลวไหลนี้เห็นจะเกี่ยวกับวิญญาณและเรื่องภูตผีปีศาจใช่ไหม เพื่อนตอบว่าถูกแล้วที่ผมพูดนี่หมายถึงวิญญาณมีอภินิหารแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ข้าพเจ้าบอกว่า เรื่องนี้ผมเชื่อและสนใจมากเพราะผมกำลังศึกษา อยากทราบถึงเรื่องวิญญาณและการตายแล้วเกิด และวิญญาณต่างๆที่มีฤทธิเดชอภินิหารแตกต่างกัน และอยากทราบถึงผู้ที่จากโลกมนุษย์นี้ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ความเป็นอยู่ผิดกับมนุษย์อย่างไร บางครั้งในความฝัน ผมเห็นเพื่อนที่ตายไปแล้ว เมื่อนึกได้ก็รีบถามเวลาตายรู้สึกอย่างไรบ้าง และความเป็นอยู่ในปรโลกเป็นอย่างไร ทั้งผมก็เคยมีประสบการณ์ในชนิดนี้มาหลายครั้ง ล้วนแต่ลึกลับ อภินิหารชนิดที่จับเหตุผล ต้น ปลายไม่ได้ บางครั้งก็น่าตื่นเต้น บางครั้งก็น่าพิศวงงงงวย แม้ว่าจะได้ประสบการณ์ด้วยกันมากคนก็ดี ต่างก็รู้กันอยู่แต่ในหมู่คณะที่สนใจเท่านั้น ว่าโลกยังมีสิ่งลี้ลับ และอภินิหารมหัศจรรย์ มีจริงในยุคปัจจุบัน คิดดูแล้วว่าหากผมจะนำมาเขียนขึ้นก็กลัวตัวเองจะเสียผู้เสียคน ฉะนั้นผมจึงต้องพิจารณาดูความรู้สึกของบุคคลทั่วไป เพราะเราจะเอาความรู้สึกของคนส่วนน้อยรู้เห็นนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องจริงบางเรื่องก็เขียนขึ้นไม่ได้ เพื่อนฟังดูแล้วก็หัวเราะ ถามว่าเสียผู้เสียคนอย่างไร เมื่อเราพูดแต่เรื่องจริง ผมยังไม่เข้าใจ ข้าพเจ้าต้องถอนหายใจแล้วตอบว่า ก็เรื่องจริงแต่หาคนเชื่อยาก เพราะคนเราส่วนมากยังปรับปรุงความรู้สึก เข้าไม่ถึงในเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์เหล่านี้ เพราะยังอยู่เหนือความรู้สึกของคนส่วนมาก ยกตัวอย่างสมมุติเช่นเดียวกันกับสมัยปู่ย่าของเรา สมัยนั้นถ้าเราจะไปบอกว่าต่อไปเขาจะส่งคนไปดวงจันทร์ คนสมัยนั้นเขาไม่เชื่อ แล้วกลับหัวเราะเยาะ เกิดสงสัยว่าไอ้นี่มันสติสตังยังดีอยู่หรือ หรือเป็นบ้าไปแล้ว ถ้าเราไปอ้างโน่นอ้างนี่อยู่คนเดียว เมื่อคนอื่นไม่มีใครเขาเชื่อเราแล้ว เขาจะพากันเหมาให้เราเป็นบ้าเสียสติ คราวนี้เราก็เกิดสงสัยตัวเราเอง ว่าเราเป็นบ้าจริงหรือเปล่า เพราะทุกคนเขาหาว่าเราบ้า เรามัวสงสัยตัวเราเองแล้วจะเสียผู้เสียคน เพราะความจริงทางวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญ พอที่จะเปิดเผยให้เห็นจริงจัง เป็นเพียงแต่ความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นไปได้เท่านั้น เรื่องวิญญาณก็คงจะมีผู้พิสูจน์วันหนึ่งในอนาคต เพื่อนได้ฟังแล้วก็พยักหน้านิ่ง ใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดว่า ผมคิดว่าอยากให้ญาติของผมมาพบกับคุณเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด เพื่อคุณจะได้พิจารณาดูเองว่าเห็นสมควรอย่างไรบ้าง ผมรับรองว่าญาติคนนี้เป็นคนดีมาก ถ้าไม่ดีก็คงตายโหงไปนานแล้ว หลังจากนั้นต่อมาประมาณเดือนเศษ เพื่อนก็ได้พาชายคนหนึ่งมาหาข้าพเจ้า เมื่อเห็นหน้าก็รู้สึกชอบก่อนแล้ว เมื่อได้รับการแนะนำให้รู้จักและได้สนทนากัน ก็รู้สึกว่าชายผู้นี้มีอัจฉริยะดี ทั้งกิริยาท่าทางพูดจาเป็นคนเปิดเผยไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นที่น่าคบหาสมาคม จึงคิดว่าชายผู้นี้บุคลิกกับลักษณะสมกับได้ยกย่องว่าเป็นคนดี เมื่อได้สนทนากันพอสมควรก็รู้สึกว่าเข้ากันได้อย่างสนิทสนม และชายผู้นั้นก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า คืนวันหนึ่งยังไม่ดึกนักผมได้ขับรถอยู่บนท้องถนนจากจังหวัดผ่านจังหวัด เวลานั้นอายุของผมกำลังเข้าเบญจเพส การขับรถเป็นชั่วโมงชั่วโมงคนเดียวในยามดึกดื่นค่ำคืนเช่นนี้รู้สึกเหงา ทำให้คิดว่าถ้ามีเพื่อนร่วมทางมาด้วยก็คงจะดี จะได้คุยกันแก้เหงา คืนนั้นอากาศออกจะเย็นและฝนก็ตกเป็นฝอยทำให้ถนนชื้นแฉะ ผมกำลังคิดอะไรต่ออะไรไปตามเรื่อง ทันใดนั้นสายตาของผมก็ ดูไปข้างหน้ารถไกลออกไปเท่าที่ไฟหน้ารถจะส่องถึง ผมมองเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินหันหลังมุ่งตรงไปข้างหน้า สวมเสื้อแบบชาวนานุ่งกางเกงครึ่งท่อนเดินอยู่กลางละอองฝน ผมเกิดความสงสารขึ้นมาที่แกต้องเดินตากฝน เพราะระยะทางนี้ห่างไกลจากหมู่บ้านมาก คิดว่าเราควรจะสงเคราะห์รับแกขึ้นรถไปส่งยังจุดหมายปลายทางของแก คงจะไม่ไกลนักเพราะไปทางเดียวกัน เมื่อคิดแล้วผมก็เร่งรถไปจนทันร้องบอกว่า คุณจะไปไหน ขึ้นมาบนรถผมจะไปส่งอย่าเดินตากฝนเลย เมื่อแกเหลียวหน้าหันมาดูผมก็เห็นหน้าถนัดเป็นชายแก่ๆแต่สิ่งที่แปลกก็คือผมเห็นขนคิ้วสองข้างของแกไม่เหมือนกัน เพราะข้างหนึ่งงอกขาวอีกข้างหนึ่งยังดำ แกหยุดหันมาถามว่าเรียกข้าเหรอ ผมรีบเปลี่ยนคำแทนชื่อตามอายุ บอกว่าครับ เชิญคุณลุงขึ้นมาบนรถผมจะไปส่ง แล้วผมก็เอียงตัวเอื้อมมือไปเปิดประตูรถให้แกรีบขึ้นมา เมื่อแกขึ้นมานั่งเรียบร้อยผมก็ปิดประตูรถเข้าเกียร์เดินทางต่อไป ทันใดนั้นชายชราก็พูดขึ้นว่า เออเอ็งนี่มันดีจริงว่ะ ที่มีแก่ใจหยุดรับคนแก่อย่างข้า พูดแล้วก็หัวเราะชอบใจ ฟังแล้วรู้สึกพิกลแต่ผมก็ไม่สนใจจึงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลุงโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าผมเดินทางมาคนเดียวจะได้คุณลุงเป็นเพื่อนคุยระหว่างทาง วันหน้าวันหลังผมอาจจะต้องพึ่งคุณลุงก็ได้ เสียงชายชราหัวเราะในลำคออย่างชอบใจพูดว่า เออจริงๆเองมันเป็นคนซื่อใจดีข้าชอบเอง แล้วก็หัวเราะต่อไป ทำให้ผมนึกในใจว่าชายสูงอายุผู้นี้เป็นใครกันนะ ดูท่าทางพูดจาคล้ายกับผู้มีอำนาจ แม้จะใช้คำพูดอย่างชาวบ้านชนบทธรรมดาของผู้เฒ่าที่ใช้คำพูดกับลูกหลาน แต่ผมก็ไม่ถือสาอะไรในคำพูดตรงไปตรงมาของแก นึกว่าผู้เฒ่าสูงอายุชั้นปู่ชั้นตา เราควรให้ความเคารพ เพราะอายุเราก็รุ่นลูกรุ่นหลานของแก คิดแล้วก็มีความสบายใจ เมื่อผมหยิบซองบุหรี่ออกมายื่นให้แล้วก็บอกว่า คุณลุงเชิญสูบบุหรี่สิครับ เสียงชายชราหัวเราะและพูดว่า ข้าไม่สูบยาหรอกโว้ยเอ็งสูบของเอ็งได้ตามใจ ผมจึงพูดว่าผมต้องขอโทษด้วยที่คุณลุงไม่ชอบ ผมก็ยังสูบเหมือนกัน พูดแล้วผมก็ปิดซองบุหรี่เก็บใส่กระเป๋า เสียงชายชราพูดว่า รถของเอ็งมันไม่สวยเหมือนรถคนอื่นเขา แต่เอ็งมันใจดีใช้ได้ พูดแล้วก็หัวเราะชอบใจ ผมจึงได้ตอบว่า จริงครับลุง รถของผมร่างไม่สวยเพราะเป็นรถรุ่นเก่าแต่มันก็ซื่อสัตย์ดีไม่เคยเสียกลางทางเลยครับ ผมวิ่งได้ตลอดคืนตลอดวัน ขอเติมน้ำมันอย่าให้มันหมดถังเท่านั้น เสียงชายชราหัวเราะแล้วก็พูดว่า เฮ้อเอ็งมันดีแต่ข้าขอเตือนเอ็งอย่าประมาทของอะไรมันไม่แน่นอน พลางชี้มือไปข้างหน้าแล้วบอกว่า โน่นถึงหัวดงตรงต้นไม้ใหญ่มากๆเอ็งหยุดรถข้าจะลง เมื่อรถมาถึงต้นไม้หนาทึบตามชายชราบอกผมก็หยุดรถเอียงตัวเอื้อมมือไปเปิดประตูรถให้ชายชราลง เมื่อแกลงจากรถแล้วก็ร้องบอกว่า ข้าไปก่อนนะโว้ย ถ้าเอ็งมาแถวนี้นึกถึงข้าบ้างนะ แล้วแกก็หัวเราะอย่างน่ากลัว ผมก็ได้แต่รับปากครับคุณลุง แล้วก็ยกมือไหว้ แต่ชายชราไม่ได้หันมามองแกก็รีบก้มหน้าหันหลังเดินดุมๆเข้าไปในดงไม้ หายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เย็นจับใจ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อชายชราผู้นั้น และแกก็ไม่ได้บอก คงจำได้แต่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น แกเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมก็นั่งมาในรถคนเดียวคิดอะไรต่ออะไรไปตลอดทาง ภายหลังต่อมาอีกหลายเดือน ผมก็ต้องเดินทางโดยรถยนต์ไปเส้นทางสายนี้อีก แต่คราวนี้ไปคนเดียวเช่นกัน การเดินทางไปถึงแถวนั้นก็เป็นเวลาดึกมาก ผมก็อดคิดถึงชายชราไม่ได้ นึกถึงคำพูดของชายชรา นึกถึงเสียงหัวเราะคล้ายคนเสียสติ และเยือกเย็นของแกแล้วก็อดนึกถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว คืนนั้นผมขับรถใช้ความเร็วสูง เวลานั้นมีผมคนเดียวและรถคันเดียวในท้องถนนยามดึก เพราะไม่มีรถตามหลัง และรถสวนทางมา ในความสงัดอากาศเยือกเย็น ทำให้ผมเร่งความเร็วตลอดเวลา แต่แล้วเหตุการณ์ไม่นึกไม่ได้คาดฝันว่าอากาศเยือกเย็นยามดึกเช่นนี้ จะเกิดอุบัติเหตุ ยางล้อหน้าซึ่งไม่เคยมีวี่แววว่าจะชำรุดเลย ก็เกิดระเบิดดังปั้ง เสียงสนั่นหวั่นไหว ล้อหน้าซึ่งยางนอกยางในเสียหายใช้ไม่ได้ หมดลมอย่างกระทันหัน รถก็สายไปสายมา พวงมาลัยสั่น ผมคุมพวงมาลัยไม่อยู่ เพราะยางเส้นนี้ระเบิด ไม่มีลมสะบัดตามล้อที่หมุน ผมไม่สามารถบังคับพวงมาลัยไว้ตามปกติได้ รถหันตัวหมุนขวางถนน หน้ารถกำลังจะวิ่งพุ่งดิ่งลงตกข้างถนน สติผมดีคิดว่าถ้าผมเหยียบห้ามล้อ รถจะต้องคว่ำก่อนตกถนน ไฟใหญ่หน้าฉายไปทางข้างถนน ผมใจหายหมด นึกภาวนาถึงคุณพระอยู่ในใจ แล้วก็คิดว่าถ้าไม่ตายจะต้องได้ไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มในโรงพยาบาลแน่ ทันใดนั้นในนาทีสุดท้าย ความสว่างของไฟหน้าทำให้ผมมองเห็นชายชรา จำได้ เพราะคิ้วข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งดำ พอดีแกยืนขวางหน้ารถริมขอบถนน ใช้มือดันรถไว้ไม่ให้ตก ตาผมไม่ฝาดสติผมยังดี ผมต้องร้องตะโกนออกไปสุดเสียงด้วยความตกใจ กลัวรถจะชนแกตกถนนตายว่า คุณลุงหลีกเร็ว ประเดี๋ยวรถชนตกถนน แต่แล้วผมก็ได้ยินชายชราหัวเราะอย่างเยือกเย็นอย่างเคยได้ยินในยามดึกสงัด พลางร้องบอกว่า เอ็งจะตายอยู่แล้วยังห่วงคนอื่นอีกนี้ แล้วก็หัวเราะตามเคย ต่อจากนั้นผมก็หมดความรู้สึกเพราะสิ้นสติ รู้สึกลางๆ เหมือนหัวพุ่งเข้าชนของแข็งอย่างแรง แล้วก็สลบไป ทั้งที่พวงมาลัยค้ำตัวอยู่จะชนได้อย่างไร ผมก็อธิบายไม่ถูก พอรถวิ่งไปจดขอบถนนก็หยุดอย่างกระทันหัน ผมไม่ทันได้ระวังตัว หัวก็พุ่งออกมาชนของแข็งภายในรถ ประกอบด้วยความตกใจ ทำให้หมดสติ ก่อนจะหมดสติ ผมนึกว่าผมต้องตายแน่ ไม่นึกว่าจะรอดพ้นความตายได้อย่างปาฏิหาริย์ เพราะจากขอบถนนไปสู่เบื้องล่าง สูงพอที่จะพลิกคว่ำพลิกหงายไปหลายทอด กว่าจะถึงพื้นดินล่าง นึกแล้วหวาดเสียวน่ากลัวที่สุดในชีวิต ผมไม่สามารถลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ตลอดมา จนถึงปัจจุบันนี้ ผมสลบไม่ได้สติจนรุ่งเช้า เพราะอาทิตย์ขึ้นท้องฟ้าสว่าง นกกาออกหากินบินผ่านไปส่งเสียงร้องในอากาศ เสียงไก่ขันมาจากที่ไกลๆ ผมค่อยๆรู้สึกตัวคล้ายเหมือนตื่นจากนอนหลับธรรมดา อากาศเช้าทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้น แต่ก็ยังจำเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นตกใจที่สุดในชีวิต เหมือนตื่นจากฝันร้ายสู่ความรู้สึกปกติ เมื่อผมลุกขึ้นเปิดประตูรถเดินออกมา รู้สึกว่าร่างกายทุกส่วนปกติธรรมดา ไม่รู้สึกเจ็บปวดในส่วนใดส่วนหนึ่ง ผมมองเห็นชาวบ้านหลายคนมามุงล้อมดูรถของผม ก่อนที่ผมจะรู้สึกตัว เมื่อได้ยินการพูดจาและท่าทางของชาวบ้านเหล่านั้น ทำให้ผมพิศวงประหลาดใจ คนหนึ่งในจำนวนนั้นพูดขึ้นว่า เมื่อคืนกูได้ยินเสียงเหมือนปืนใหญ่ กูรีบวิ่งมาดูนึกว่าอย่างไรคงเกิดเรื่องรถชน คงชนกันหรือไม่ก็คงตกถนน แต่กูวิ่งมาถึงก็เห็นรถอยู่อย่างนี้ มันแปลกโว้ย อีกนิดเดียวก็ตกถนนอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ยักกระตกว่า อีกคนหนึ่งสอดขึ้นว่า คนมันยังไม่ถึงที่โว้ย ถ้าคนถึงที่ป่านนี้เน่าไปแล้วกูว่า อีกคนหนึ่งก็สอดขึ้นว่า เมื่อคืนนี้เสียงระเบิดกูก็รีบวิ่งมาดูเหมือนกัน แต่กูเห็นว่ารถไม่เป็นอะไร กูยังเห็นว่ามีคนเดินอยู่รอบๆรถ เมื่อเห็นว่ามันไม่เป็นไรก็เลยกลับบ้าน เมื่อฟังชาวบ้านพูดกันแล้ว ผมก็ยิ่งสงสัยมากขึ้น ผมมาคนเดียว แต่ชาวบ้านมองเห็นมีคนเดินรอบๆรถ มันจะเป็นจริงไปได้หรือ เมื่อผมสงสัยจึงได้สนทนากับชาวบ้านดูว่า นี่พี่ชายอยู่บ้านแถวนี้หรือ เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรบ้าง ชายในกลุ่มคนหนึ่งตอบว่า จ้ะ พวกเราอยู่แถวนี้แหละ เมื่อคืนพวกเราได้ยินเสียงดังสนั่นเหมือนปืนใหญ่ จึงวิ่งมาดู เห็นรถไม่เป็นอะไรเลยนี่ เห็นนายนอนอยู่ในรถ และเพื่อนของนายอีกคนหนึ่งเดินอยู่รอบๆรถ ฉันเห็นแล้วก็เลยกลับไปนอน ผมรีบถามต่อไปว่า พี่ชายวิ่งมาทำไมดึกๆ แล้วเห็นคนเดินรอบรถนั้นรูปร่างอย่างไร ชาวบ้านผู้นั้นก็ตอบว่า เราวิ่งมาดูเผื่อว่าจะมีรถชนกันหรือรถคว่ำตกถนน ถ้ามีคนบาดเจ็บล้มตาย เราก็จะช่วยกัน ส่วนเพื่อนของนายหน้าตาเป็นอย่างไรเห็นไม่ค่อยชัด เพราะเห็นดำตะคุ่มตะคุ่มเดินไปเดินมา ผมได้ฟังแล้วยิ่งสงสัยหนักขึ้น จึงบอกชาวบ้านเหล่านั้นว่า ฉันมาคนเดียว ฉันสลบไม่ได้สติอยู่จนกระทั่งเช้า ที่พี่ชายเห็นคงจะเป็นพวกชาวบ้านแถบนี้กระมัง ชายชาวบ้านผู้นั้นร้องบอกว่า ไม่ใช่พวกเราแน่ๆ คราวนี้ผมสังเกตเห็นเมื่อแกพูดแล้วชำเลืองดูนาฬิกาข้อมือเรือนทองของผมอย่างเสียดาย แต่แล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ จึงถามชาวบ้านว่า นี่พี่ชายรู้จักชายรูปร่างไม่สูงไม่ต่ำ อายุราวแปดสิบไหม แต่ท่าทางยังแข็งแรงว่องไวเหมือนคนอายุสี่สิบ แต่หน้าตาแก่มากแล้ว ชาวบ้านกลุ่มนั้นรู้สึกทึ่งมาก บอกว่า คนแก่รูปร่างที่ว่านี้พวกบ้านเราไม่มี เห็นมีแต่อากงอายุราวแปดสิบ ต้องถือไม้เท้ายันตัวจะก้าวทีก็ก้าวลำบาก ไปไหนมาไหนไม่ไหวแล้ว คงอยู่แต่ในบ้าน รูปร่างอย่างที่บอกก็ไม่เห็นมี ผมจึงบอกต่อไปว่า ลักษณะของชายแก่ที่ฉันพูดเนี่ยผิดกว่าคนอื่น คือคิ้วข้างหนึ่งขาว อีกข้างหนึ่งดำ จำง่าย เมื่อคืนนี้แกยังมาที่นี่ ผมยังไม่ทันพูดจบ ชายกลุ่มนั้นอ้าปากตาโตร้องขึ้นว่า ฮะ นั่นเจ้าพ่อปู่นี่ อีกคนหนึ่งทำท่าขนลุกทั้งตัว ลูบคลำแขนแล้วดึงผ้าขาวม้าที่ห่มตัวอยู่ดึงกระชับให้แน่นรัดตัวขึ้น กริยาแสดงว่าไม่สบายใจด้วยกันทุกคน ผมจึงถามว่า เจ้าพ่อปู่ที่ว่านี้เป็นใครนะพี่ชาย ช่วยบอกหน่อยเถอะ เสียงชาวบ้านพูดอย่างไม่เต็มปากว่า เจ้าพ่อปู่เป็นผีไม่ใช่คน มีอภินิหารและศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อชายกลุ่มนั้นพูดแล้วต่างก็ทยอยกันกลับ ทิ้งความงุนงงไว้ให้ผมขบคิด และผมก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อคืนก่อนที่ผมหมดสติ จำได้ว่ายังไม่ได้ปิดสวิตช์ไฟหน้า ยังเปิดเครื่องยนต์ยังไม่ดับ นึกกลัวว่าไฟในหม้อแบตเตอรี่คงหมด พอนึกแล้วก็ตกใจกลัวรถจะเดินทางต่อไปไม่ได้ จึงรีบเปิดประตูเข้าไปคลำดูสวิตช์ก็เห็นปิดเรียบร้อยดี นึกเท่าไรก็นึกไม่ออกว่าผมปิดตอนไหน ปิดได้อย่างไร เมื่อเปิดสวิตช์แล้วก็เดินเครื่องดู เครื่องก็ติดเรียบร้อย ทำให้ผมเบาใจขึ้นมาก รีบเข้าเกียร์ถอยหลังให้ห่างจากขอบถนน แล้วก็รีบเอาแม่แรงมายกล้อหน้า เพื่อถอดยางเส้นที่ระเบิดออก เอายางอะไหล่มาเปลี่ยนใส่ใหม่ เพื่อจะได้เดินทางต่อไป แต่แล้วก็มองเห็นชายผู้หนึ่งกำลังขี่จักรยานผ่านมา ดูท่าทางดี แสดงว่าเป็นคนมีความรู้กว่าชาวบ้านทั่วไป ผมจึงร้องถามชื่อหมู่บ้านและตำบล ชายผู้นั้นมีนิสัยดีตามที่เข้าใจไม่ผิด รีบลงจากรถจักรยานจูงเข้ามาข้างถนนใกล้รถผม แล้วก็ชี้แจงอธิบายให้ทราบถึงตำบลหมู่บ้าน แล้วก็ได้ทราบว่าชายผู้นี้เป็นครูใหญ่ โรงเรียนประชาบาลประจำตำบล ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลนัก ผมจึงถามถึงเจ้าพ่อปู่ ที่ชาวบ้านเอ่ยถึง และอธิบายรูปร่างลักษณะให้ทราบ ครูใหญ่ผู้นั้นนิ่งอึ้งไป ผมจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดกับตัวผมในเวลากลางคืน เล่าถึงนาทีสุดท้ายระหว่างความเป็นกับความตาย เจ้าพ่อปู่ได้มาช่วยโดยยันรถเอาไว้ไม่ให้ตกถนน ครูใหญ่ผู้นั้นนิ่งฟังผมเล่าด้วยความสงบ และสนใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ใช้ความไตร่ตรองจึงพูดว่า เจ้าพ่อปู่องค์นี้ท่านเฮี้ยนมาก มีอภินิหารอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่มีศีลธรรมทั่วไปในตำบลนี้ และก็เป็นที่เกรงกลัวของพวกทุจริต ผมว่าคุณเคราะห์ดีมากที่เจ้าพ่อปู่ได้ช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินของคุณไว้ มิฉะนั้นคุณต้องลำบากแน่ เพราะเวลาที่คุณไม่ได้สติ ไม่รู้สึกตัว มีหวังว่าทรัพย์สินที่ติดตัวคุณจะต้องถูกปลดออกไป ไม่มีอะไรเหลือติดตัว ถ้าไม่ได้เจ้าพ่อปู่คอยคุ้มครองป้องกัน นับว่าคุณเป็นคนโชคดี เพราะพวกที่มายืนล้อมรถคุณอยู่ตอนเช้าๆนั้น ผมทราบว่าล้วนแต่ตัวร้ายๆทั้งนั้น ถ้ามันรู้ว่าคุณสลบ และไม่มีพ่อปู่คุ้มกัน ก็คงเหลือแต่กางเกงในติดตัวเท่านั้น พวกนี้ใจร้ายมาก ผมกล่าวขอบคุณครูใหญ่ที่มีความกรุณาชี้แจงอธิบายให้ผมทราบ ได้เล่าเรื่องอภินิหารของเจ้าพ่อปู่ให้ผมฟัง ทำให้ผมขนลุกขึ้นมา เกิดความเลื่อมใสนับถือเจ้าพ่อปู่ยิ่งขึ้น ยกมือไหว้ ระลึกถึงพระคุณเจ้าพ่อปู่ที่ได้ช่วยให้ผมรอดพ้นภัย อุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนนในครั้งนั้น ต่อจากนั้นมาผมก็ไม่ประมาท เมื่อผมเดินทางไกลครั้งใด ผมก็ต้องตรวจดูยางล้อหน้าก่อนอื่น ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์เกิดซ้ำรอยขึ้นอีก เพราะไม่แน่ใจว่าคราวต่อไปนี้ เจ้าพ่อปู่ท่านจะใช้อิทธิฤทธิอภินิหาร ช่วยเหลือคุ้มครองอีกหรือไม่ หลังจากผมรอดจากอุบัติเหตุในวันนั้นเป็นต้นมา ผมเกิดเคารพเจ้าพ่อปู่ผู้มีพระคุณอันใหญ่ยิ่งของผม ได้จัดการทำบุญใส่บาตรอุทิศแผ่ส่วนกุศลให้ท่าน บางครั้งผมยังมีปัญหายุ่งยากไม่สบายใจ ก็จุดธูปเทียนระลึกถึงท่าน จิตใจก็สบายดี นี่แหละครับ เรื่องที่ผมเล่ามานี้ได้ประสบกับตัวผมเอง แต่ไม่ทราบว่าความเห็นของคุณจะรู้สึกอย่างไร เมื่อได้ฟังเรื่องราวของผมแล้ว ข้าพเจ้าได้ฟังคำถามพิจารณาดูแล้วจึงตอบว่า เป็นธรรมดา ของแปลกประหลาดมหัศจรรย์มีอภินิหารเช่นนี้ ย่อมจะมีผู้ที่ไม่เชื่อเป็นธรรมดา ในความรู้สึกของแต่ละบุคคลย่อมไม่เหมือนกัน คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อแน่นอน ไม่มีข้อสงสัยอะไร เพราะผมเคยประสบเหตุการณ์มาหลายครั้ง จึงไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องคิด ทั้งผมยังเคยได้ทราบว่า มีบางท่านขับรถไปบนถนนชนบทที่ห่างไกลเวลาค่ำคืน มีชายลึกลับขอโดยสารระหว่างทาง แต่แล้วผู้ขอโดยสารก็หายไปเฉยๆ โดยไม่ได้ลงจากรถเช่นนี้เป็นต้น ทั้งผมยังเคยทราบว่ามีบางท่านรับคนแปลกหน้าขึ้นไปนั่งบนรถ แล้วก็คุยกันอย่างสนุกสนาน แต่คนอื่นมองไม่เห็นตัว ไม่ได้ยินเสียงผู้โต้ตอบของชายลึกลับ คงได้ยินแต่เสียงผู้ขับคุยไปหัวเราะไป ชี้มือ ชี้ไม้โบ๊เบ๊ไปข้างเดียว ทำให้คนอื่นมองเห็นว่าเป็นคนบ้าคุยอยู่คนเดียว หัวเราะคนเดียว นี่ก็เป็นสิ่งแปลกประหลาด มหัศจรรย์น่าคิด และเรื่องของคุณก็เห็นจะเข้ากันกับเรื่องนี้ ผมยังมีเรื่องที่น่าพิศวงในคนที่ไม่เชื่อ คือผมมีเพื่อนรักใคร่นับถือผู้หนึ่ง ได้สนใจในหนังสือผมมาก เมื่ออ่านแล้วก็ส่งไปให้บุตรชายและบุตรสะใภ้อ่าน แต่ทั้งสองบอกว่าไม่เคยเชื่อในเรื่องวิญญาณ เพราะเห็นเป็นเรื่องเหลวไหล ต่อมาดึกคืนหนึ่ง บุตรสะใภ้กลับจากธุระ เมื่อจะกลับบ้านต้องเข้าซอยนึกกลัวขึ้นมา เพราะต้องเดินเข้าซอยไปอีกไกล รถก็เข้าไม่ได้ จะเดินเข้าไปก็ไม่มีเพื่อน จึงนึกถึงวิญญาณที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน และนึกถึงบิดาที่ถึงแก่กรรมไป แล้วก็พูดขึ้นคนเดียวว่า ถ้าวิญญาณมีจริง ขอให้วิญญาณของคุณพ่อไปส่งหนูถึงบ้านสิ หนูจึงจะเชื่อ พูดแล้วตัดสินใจหักห้ามความกลัว เดินเข้าไปในซอยทันที ครั้นมาถึงบ้าน สามีก็ออกไปเปิดประตูรับ แต่แล้วก็เห็นคนยืนอยู่ข้างหลัง ภรรยาจึงรีบเชิญให้เข้าไปนั่งในบ้าน ภรรยาเองสงสัยกิริยาท่าทางของสามี จึงบอกว่า ใครที่ไหนกัน ฉันมาคนเดียว สามีชี้ไปข้างหลังภรรยาแล้วว่านั่นไง ใครล่ะ ที่มาส่งเธอ แต่พอภรรยาหันหน้าไปดูข้างหลัง ภาพนั้นก็หายไป นี่แหละครับ คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ก็ไม่เชื่อเป็นธรรมดา เราก็เหมือนกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับมหัศจรรย์อภินิหารในโลกนี้ยังมีอีกมาก และวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ มีศีลธรรมอยู่ในพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าเคยได้ฟังคำสอนในทางธรรมะจากวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ และการรักษาโรคไข้เจ็บโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพียงหวังสร้างบารมีต่อไป จะเห็นได้ทุกครั้งที่ประกอบกรรมทำความดี มีศีลธรรม ย่อมจะได้รับความคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย ให้รอดพ้นได้ จากอำนาจอันลึกลับมหัศจรรย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ แต่ยังไม่เคยปรากฏว่าผู้ประกอบกรรมชั่วใจบาปหยาบช้า เคยได้รับความคุ้มครองป้องกันจากภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เลย เป็นเรื่องที่น่าคิดเรื่องหนึ่ง การที่ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้เพียงแต่จะให้ท่านรู้ แต่ไม่ประสงค์จะให้ท่านเชื่อ เพราะการเชื่อง่ายนั้นย่อมจะไม่เกิดผลดี ถ้าไม่พิจารณาถี่ถ้วนก่อน เรื่องวิญญาณเป็นปัญหาใหญ่ของโลก ทุกชาติทุกภาษายังถกเถียงกัน ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ก็เชื่อ ผู้ไม่มีประสบการณ์เลยก็ไม่เชื่อ ยังเป็นเรื่องลึกลับตั้งแต่ครั้งโบราณตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้